คนที่ต้องขอบอกคนหนึ่งต่อสู้มาตลอดนี่ผมต้องให้กำลังใจนะขอให้พื้นที่ท่านคือคุณโอมฮะ คุณโอมครับไปอีกแล้วครับประชาภักพิทักษ์สถาบันครับ ไปอีกแล้วครับนะ คุณโอมรู้จักกันดีแล้วนะคุณทรงชัยเนียมหอมไปอีกแล้วเรื่องนี้แหละเรื่องไอ้ตลาดควายนี่แหละผมไม่อยากเรียกชื่อมันเพราะๆ Royalist Marketplace ตลาดหลวงตลาดควาย นะไปที่เพจ ประชาภักพิทักษ์สถาบันและเพื่อนร่วมอุดมการณ์กันก็คือรู้ทันโลกออนไลน์ด้วยนะครับโดยคุณโอมเนี่ยไปแจ้งความเรื่องนี้ฮะ คุณโอมไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่แกก็จะวนอยู่แถวนั้นนะไอ้พวกนี้มันถึงได้บ่นไงเอ้ยทำไมฉันต้องลงไปกระบี่ไปพัทลุงไปนครก็เขาอยู่แถวนั้นนะช่วยไม่ได้เรื่องมึงนะมึงทำเองมึงไม่ทำใครก็จะแจ้งความได้แต่ว่าเนี่ยไปแจ้งความไว้หนึ่งในนั้นคือมีนายปวินซึ่งถึงแม้ว่ามันจะอยู่ต่างประเทศนะแต่เดี๋ยวไปฟังว่าทำไมคุณโอมถึงไปแจ้งความแล้วก็มีไอ้คนที่อยู่ในขบวนการนี้ด้วยอีกสองตัวพูดง่ายไอ้พวกแชร์ไอ้พวกที่ไป เกี่ยวข้องกับแอดมินนะของเพจ จะอยู่เมืองไทยหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะต้องไปถามคุณโอม คุณโอมบอกว่าเนี่ยไปร้องทุกข์คุณเนี่ยไปแจ้งความละภาษาเขาเนี่ยนะฮะสภ.เมืองกระบี่บอกว่าตั้งแต่วันที่สิบมกราที่ผ่านมาเนี่ย บี บี ซี News พาดหัวข่าวหัวข่าวเรื่อง Royalist Marketplace ก็คือที่บอกเนี่ยปิดแล้วเปิดใหม่ได้นะฮะ ซึ่งปวินเนี่ยเขาต้องใช้ชื่อจริงนะเขาแจ้งความดร.ปวินชัชวาลพงษ์พันธ์หรือนายสุรชัยเนี่ยนะผู้ก่อตั้งเพจตลาดควายบอกว่าเตรียมชื่อใหม่ไว้แล้วคือเขาเยาะเย้ยไงปิดกูก็เปิดใหม่หรือปิดเดี๋ยวกูก็ไปคุยแป๊บเดียวเดี๋ยวกูก็เปิดได้นะปรากฏเนี่ยเขาก็บอกเนี่ยเดี๋ยวปิดเขาเปิดใหม่เขาตั้งชื่อเพจไว้แล้วคุณโอมที่แกนอนไม่นอนเลยนะแกตามแกบอกพอตอนห้าทุ่มสิบ แอดมินร่วมอ่านะแกก็จะรู้ว่าใครเป็นแอดมินร่วมอีกตัวหนึ่งที่บอกคุณโอมอีกตัวนึงเป็นหัวขาวหัวขาวไอ้ตัวเนี้ยคือตัวที่เสี่ยมอาจารย์ส้มเน่าอ่ะอาจารย์ส้มเน่าที่มันไปสอนเด็กเรื่องพลเอกเปรมอ่ะ ก็มาจากอันนี้แหละอ่ะชื่อนั้นชื่อนี้นะฮะโพสต์ข้อความก็เกี่ยวข้องนี่แหละว่า จะดำเนินการเกี่ยวกับเพจ บล็อกไปแล้วเดี๋ยวจะเปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ คุณทรงชัยคุณโอมบอกว่าได้เก็บข้อมูลทุกอย่าง ที่มีผู้ใช้ Facebook ซึ่งได้โพสต์ภาพ แล้วก็นำพาให้มีผู้ใช้ Facebook อื่นๆเนี่ย พูดง่ายๆเขียนข้อความหยาบคายดูหมิ่น หมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์พระราชินี รัชกาลที่เก้าพระพันปีและอื่นๆซึ่งก็คงไม่นำมาเปิดเผยในที่นี้เขาก็ยื่นให้ตำรวจไป ไอ้พวกนี้ก็คือพวกที่ ผิดต่อเนื่องพูดง่ายๆถูกไหมไอ้พวกหนึ่งคือแชร์สองคืออ่านแล้วของขึ้นเขียนต่อ แต่มึงไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นมึงไม่ได้ใช้อวตารเพราะก็จับได้มันก็มีความผิดขึ้นมาพอมีความผิดกลายเป็นหนูเรียนหนังสืออยู่หนูอยากเรียนไอ้พวกนี้อย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันต่อแต่อันนี้ก่อนเขาแจ้งไปสามคนนะแกบอกเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือไอ้ปวินเนี่ยตอนนี้อยู่เกียวโต ประเทศญี่ปุ่นแต่ก็ยังจ้องแจ้งความเพราะว่ากฎหมายไม่อาจละเว้นได้ซึ่งก็มีสองทางเลือกคือกลับมารับโทษหรือสิ้นอายุไขอย่างไร้ญาติขาดมิตรอยู่ต่างแดนก็คือแจ้งความให้มันกลับบ้านกลับช่องไม่ได้ถูกไหม คุณโอมบอกว่าอยากเปิดก็เปิดห้ามไม่ได้เปิดแล้วลูกหาบติดคุกก็เปิดไปส่วนผมไม่เดือดร้อนกับการแจ้งความดำเนินคดีกลุ่มคนเขลาเหล่านั้นที่ไปเชื่อนักโทษหนีคดีนะขอบคุณนะครับมันต้องมีต้นทางไงถึงแม้หลังคนอาจว่าแจ้งแล้วจับจับแล้วปล่อยเนี่ยมันก็ต้องมีต้นเรื่องแหละครับไอ้จะจับแล้วปล่อยประกงประกันก็เป็นเรื่องของศาลหรือถ้าจับไม่ได้เป็นอวตารหรือยังอยู่เมืองนอกกระบวนการของการยุติธรรมก็ต้องเดินหน้าต่อไป